จะมีทั้งหมดเพียง ยี่สิบเอ็ด รูป แต่เราจะใช้รูปสระหลายรูปแทนเสียงสระเสียงเดียว จึงทำให้เรามีรูปสระใช้ถึง สามสิบสอง รูป แทนเสียงสระ สามสิบสอง เสียงไงละจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบว่ารูปสระที่เพื่อนๆเห็น อ่านออกเสียงว่าอย่างไรบ้าง ให้คลิกที่ผลส้มรูปสระเลยจ้ะ อะ อา อี อี อือ อือ อุ อู เอ เอ แอ แอ โอ โอ อ อ เอ เอ เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว ลือ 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 อัม ไอ ไอ เอา